หลังจากเราซักประวัติแล้วเราก็จะไปที่ตรวจร่างกาย การตรวจร่างกายนั้นก็ต้องตรวจหลายส่วนด้วยกัน แพทย์อาจจะทำการฟังอัตราการเต้นของหัวใจว่าภาวะมีภาวะ หัวใจเนี่ยเต้นสม่ำเสมอหรือไม่ หรือว่าผิดจังหวะหรือไม่นะครับ ฟังปอดว่าปอดมีพยาธิสภาพมีเสียงวีสหรือเสียง crepitation ซึ่งบ่งบอกว่าคุณคุณภาพของปอดเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ปกติหรือไม่ครับ ที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของการตรวจช่องคอ แพทย์ก็จะทำการส่องคอนะครับโดยดูส่วนต่างๆ มากมายเลยเช่นเพดานปากมีลักษณะเป็นอย่างไรสูงหรือว่าต่ำนะครับคนที่มีภาวะเพดานปากสูงก็จะเสี่ยงต่อการนอนกรนง่ายกว่าปกติ ดูที่ลักษณะของฟันนะครับว่าเรียงตัวปกติหรือไม่ คนที่มีคุณภาพช่องช่องปากไม่ค่อยไม่ค่อยดีหรือว่าไม่สะอาดเนี่ยก็จะส่งผลต่อสภาวะการนอนได้เหมือนกัน การเรียงตัวของฟันที่ไม่ดีก็จะทำให้ลิ้นเนี่ยถูกเก็บเอาไว้ในช่องปากได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ทำให้ลิ้นสามารถตกลงไปด้านหลังคอได้ง่ายขึ้นนะครับ ดูต่อมทอนซิลอย่างที่เรียนให้ทราบไปว่าโดยเฉพาะในเด็กสาเหตุหลักก็คือทอนซิลโตอะดีนอยด์โตนะครับ เราก็จะทำการวัดขนาดของทอนซิลด้วยสายตานี่แหละครับแต่ว่าแบ่งออกเป็นเกรดต่างๆตั้งแต่เกรดหนึ่งจนถึงเกรดสี่ ก็โดยที่เกรดหนึ่งเนี่ยก็คือทอนซิลมีขนาดเล็กนะครับเกรดสี่คือทอนซิลเนี่ยใหญ่มากพอจนกระทั่งทอนซิลทั้งสองข้างเนี่ยมามาแตะกันเลยนะครับ มันจะทำให้ทางเดินหายใจของคนเหล่านั้นหรือว่าคนไข้เนี่ยแคบลงนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือดูเรื่องของช่องคอบริเวณว่าง ปกติแล้วเวลาคนไข้อ้าปากเนี่ยเราจะเห็นด้านหลังของคอนะครับ สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านต้องการจะตรวจสอบด้วยตัวเองก็ให้ลองอ้าปากดูว่าเวลาเราอ้าปากเนี่ยเต็มที่แล้ว เราเห็นด้านหลังของคอตัวเองหรือไม่ เห็นลิ้นไก่เต็มอันหรือไม่นะครับ เห็นต่อมทอนซิลของตัวเองหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเห็นครบก็แสดงว่าคุณมีช่องคอที่กว้างเสี่ยงต่อการนอนกรนน้อยลง